งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอโพนพิสัย วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำไอ้หอยหวานจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บจ้ะ ไปอันบ้านหลังใดเพิ่นก็ตำหอยโข่งหอยโข่งเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่ไอ้ฝรั่งของเฮาบ่มีหอยโข่งจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงก็เลยจัดไอ้ตำหอยหวานเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอยหวานของเราเต็มจานใหญ่ๆเลยจ้ะ หอยตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง มาจ้า มา มา มากินตำหอยหวานแซ่บๆกับฝรั่งฝั่งโขงกันจ้า ผักของเฮามื้อนี้ก็จะสลัดจ้า ผักสลัด น้ำลายแตกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นกินหอยโข่ง เฮาก็กินหอยหวานกัน มันดูดบ่ออกเด้อจ้ะ เฮาต้องใช้ไม้จิ้ม เมื่อกี้นี่ซดน้ำมันจ้ะ ซดน้ำมันจ้ะ หอยหวาน แซ่บแซ่บ แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บคือกัน มันออกมาหมดยวงเลย ต้มให้มันสุกก่อนเด้อจ้ะ ก่อนเอามาตำ ซดน้ำโกโก้ แซ่บจ้ะ นะออกมาหมดเลย แซ่บจ้ะ หมุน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 ออกมาหมด อันนี้ฝาปิดเพิ่น แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่ใกล้อยู่ไกล มากินตำหอยหวานกับ Farang Fang Kong จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บคือกันเด้อจ้าเด้อ หมุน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  อันนี้ยังอยู่ ใส่เพิ่นข้างใน โอ้ย เอาออกบ่ได้ ตำหอยหวานแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ นี่ออกมาหมดเลย หมุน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 ให้ออก อึ๊บ ซดน้ำโกกโกก นัวคัก เมนูตำ กินจั่งใดก็บ่เบื่อ กินได้อยู่ทุกวัน นี่ ออกมาเสียดาย ขาดเฉย ซดน้ำเลย โอ้ย แกะมันเปลือกเพิ่น นี่หน่วยซดน้ำ นี่ ต้มสุกๆ เลยจ้ะ นี่ ซดน้ำโก๊กๆ เสียงซดน้ำเพิ่น วืบวืบ โอ้ย ออกบ่เบิด ออกบ่เบิด เอาไปแกะอีก แซ่บจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บๆ ลองเบิ่งเด้อจ้า เมืองนอกเมืองนาผู้ใดอยากตำหอยโข่งก็เอาอันหอยหวานมาแก้ขัดได้จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ซดน้ำโก๊กๆ นัวคัก มันคอยดึงจ้ะ มันสิกระเด็นใส่อันตาพ่อแม่พี่น้อง เอา นี่ แกะอันนั้น นี่เพิ่นจะแกะยากแน่ เปลือกเพิ่น ปากเพิ่น แซ่บๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แซ่บมาก โอ้ เต็มจาน เหลือสองหน่วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เหลือสองหน่วย โอ้ กินเก่งเด้มื้อนี้ แกะออกบ่นี่ แกะอันนี้บ่ออก บาดสุดท้ายมาแกะยากแท้ เอาออกให้หมด เหลือสองหน่วยจ้ะ นี่ออกมาให้หมด กินเก่งคัก เหลือสองหน่วย มันแซ่บเนาะจ้ะ กินแปลกๆ บ้านใดก็ตำหอยโข่ง หอยโข่งหลายจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงก็นึกได้หอยหวาน มาแทนหอยโข่งจ้ะ แซ่บดี หน่วยสุดท้าย อันนี้อันบ่ได้ตำจ้ะ อันนี้มาโซซื่อๆ โซอันจาน มันตำหมดแล้วจ้ะ แกะยาก แกะฝาปิดเพิ่นยาก สุดท้าย แซ่บจ้ะ แซ่บคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิดคัก เริ่มหดน้ำ พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำหอยหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เกลี้ยงหมดจานเลยจ้ะ อันนี้เป็นไอ้ที่เอาประดับให้มันงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกยอดวิวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ